สวัสดีครับพี่ภูมิอยู่ไหน
อยู่ในรถ
อยู่ในรถที่ไหนเนี่ย ชลบุรีเหรอครับ
ใช่
พี่ภูมิมาทำอะไร
ไอ้ห่าลิง
ให้อาหารลิงแบบใกล้ชิดเลยนะครับ
เขาตามที่หมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใกล้มันเห็นไหม
แดคูล่า มา
ไปให้มัน
มันกินอยู่ลูกมันกินอยู่อ่ะ
เอาอันไหนดี
น้องพีไม่เอามือออกไปลูก ยื่นออกไปแค่นี้นี่
มันแกะขวดกิน
มันจะมาเอาอีกไหม มันจะมาเอาอีกไหม นี
เฮ้ยมันย้อนสอน่ได้ปะวะ
นี่ไง ไม่มีเลยกินแต่ของพี่ภูมิอ่ะจับไปแล้ว เย
เอา
้
ทิ้ง
มันจะไปให้ตัวอื่นด้วย
อ่ะบ๊ายบา
บายบาย
ย
อุ้ยจู
<laughs> ลิง ไปแล้วนะ แล้วเราก็มุ่งหน้าไปหาลิงกันต่อเลยนะครับ
ไปทะเลด้วย
ไปทะเลด้วย
กระบองเพชร
ใครเป็นคนขับรถครับพี่ภูมิ
พ่อ
อ๋อ
เหมือนเดิมเฮ้ยหินวางซ้อนกัน
นี่เราก็มองเห็นทะเลด้วยนะครับ
อุ้ย ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้โห นี่ไง เห็น
เต็ม
ทะเลด้ว
โอ้
ย
ฮัลโหล นี่
นี่ไง
ไงลิง
ลิงเห็นไหม เห็นไหม อ่ะน้องพีเห็นลิงไหม
เปิด เปิด เปิด
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวมันยังไม่มา เดี๋ยวลิงมาเกาะก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่เปิดให้
นั่นไงเดินอยู่น่ะ เดินอยู่
โน่นเราดู
ไปช้าๆนะ
บอกพ่อไปช้าๆนะ
พร้อม
พร้อมครับ
ได้ยกมา
จอดพ่อจอดน้องพีบอกพ่อจอดนะ
ทำไมต้องออกไป
พ่อรถกระจกลงให้พี่ภูมิหน่อย ทางนู้นนะ
ไม่ถึงลูก
เอื้อมไปข้างหน้าอีก นั่นแหละ
ไม่ยาวนี่
ภูมิให้อาหารลิงอยู่จับไปแล้ว
อี
นี่น้อง มังคีเย้ ยิ้มหน่อย
พ่อเอาสอบออกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปให้ตัวข้างหน้าอีกลูก มันได้เยอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอาลิงตัวนี้ลงไปหาเพื่อนดีไหมเนี่ย
ดีดีดี
ลิงภูมิเนี่ย หนูหักครึ่งลูก
อืม
น้องพี่ตัวอะไร น้องพี่ดูตัวอะไรอยู่ ลิงร้องยังไง ตอนนี้ลิงจะกลับบ้านกับเราแล้วนะคะ
โอ้ ย จะกลับบ้านได้
ดูสิมันนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไม่ลงเลยอ่ะ เอาลิงกลับบ้านไปด้วยเลยครับเพื่อนๆ
หนูรอเฉยๆ
มันไม่มีที่เกาะมันไม่มา
เบื่อมาก
เอาอีกได้ไหม
อ้าวไม่กลับไม่รับไม่ใช่ไหมอ้าวไปแล้ว
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้วิ่งจะมาตีแล้ว
อ้าวห้ามเลยถิ่นครับห้ามเลยถิ่น อันนี้จุดชมวิวนะครับมองเห็นทะเลด้วยแล้วก็เห็นตูดคนขายของด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวยมากเลยค่ะ
กิน นี่ไหลไหลไหล ดำ
นี
ดำดำดำ
่ อันนี้เราก็อยู่ที่อะไรนะเขาสามมุก พาเด็กๆมาดูลิงมาให้อาหารลิงนะคะ
ลิงพวกเนี้ยดื้อสุด
ลิงพวกนั้นดื้อสุดแต่ลิงสองตัวที่อยู่ในรถเนี่ย
จะเดินตามพ่อแต่อันเนี้ยเก็บไว้
ดื้อสุดกว่า มีหมาด้วยดู
ให้อาหารหมาดีไหม
หมา
ดี
ดี บอกมีแล้วครับเอาอาหารมาให้มันแล้วครับ
มา
ใช่น้องพีเอาอาหารมาให้ลิงแล้วใช่ไหม
โอ้
ได้อาหารมันวนๆได้ไหมแม่
ก็วนได้
วนได้เหรอ
ใช่
แต่ตรงนั้นมันตันไม่ใช่เหรอ เจอลิงเยอะเลยวะ ลิงน่าจะหิวอยู่นะ
มันหล่นอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปเก็บยังไง
หล่นก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวลิงมันก็ไปเก็บกิน นี่ไงขวามือ
เฮ้ยควาย
ควาย
ควายทอง
มาพีให้อาหารพี่ยื่นออกไป
ลิง
อิ่มยังถามมันดิ
อิ่มยัง อิ่มยัง ยิ้มยัง
มาเอาอีกเร็ว มันไม่มาหม่ำเลย
เรียกลิงเลย
มา
มัม
นี่ ไข่ ไข่
น้องพียื่นไป
นี่ฮะ กินอีกไหม
น้องพียื่นออกไปลูกให้อาหารลิง
อ่ะขึ้นมาเอาเร็ว
ยื่นออกไป ยื่นให้อาหารออกไปให้
เอาพี่ทำไมอ่ะลูก อ้าว
ที่หั่น
ดูลิงตัวนี้มันไปบล็อกตามาหรือเปล่าเนี่ย ตาเป็นสีขาว เฮ้ยเหมือนมันทาตามาเลยอ่ะ ดูสิทุกคนเหมือนลิงตัวนี้มันทาตามาเลย
ไหน ทำไมมันตัวทำไม
พอแล้วพี่ภูมิไม่ต้องเปิดลงเยอะเดี๋ยวมันกระโดดเข้ารถ
มันสวยจังตา
มันกินไข่ตัวเนี้ยมันกินไข่เห็นไหม
อ้าว กินไข่ทำไมอ่ะ
ถามมันที่สนใจกินถั่วเราไหม
สนใจจริงกลัวไหม ฮะ
ตอนนี้เราเลยสวนอาหารวังมุกมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น
ทะเล เอ๊
สวย
ลิง
ไหนมีลิงอีกแล้วเหรอ
นู่น
โอ้โห
ลิงกินขยะเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าคนทิ้งขยะไม่เป็นที่ลิงก็กินขยะ ฝั่งนู้นมันไปทางไหนอะพ่อ
ใส่ที่ไหน
นู่นอะมุมนู้นอะ
ตลาดเดียว
นี่น้ำใสมากเลยอ่ะทุกครับปูก่อนครับทุกครับปูก่อน
ครูคะ
ทุกครับ โอ้โห น้อง
แม่อะไรเนี่ย
เขาจะมีจอฉายหนังหรือเปล่า
เฮ้ยชายหนัง
น้องจะหม่ำอะไรลูก ฮะ
อ๋อกินนม
อ้าว สำหรับคลิปให้อาหารลิงของวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่ ถ่าย